ยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมานี่นะครับ เปิดการ์ดยูกินะครับ ที่สะสมไว้อีก EP หนึ่งนะฮะอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะยูกิเยอะหน่อยนะหลาย EP แล้วแหละ มา อันนี้ก็จะเป็นการ์ดภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดแบบเก่าๆนะ ดูแบบเก่าๆหน่อย ก็จะมาโชว์ให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ข้างนอกก็แล้วกัน ก็การ์ดใบแรกก็ที่เห็นเลยครับฮานาคุริโบไม่มีปีกนะครับ เป็นของยูกินะ ก็จะดูเก่าๆหน่อย นี่ก็จะเป็นฮานาคุริโบอีกตัวหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันแหละครับ แต่ว่ามันคนละสีกัน เป็นภาค GX มั้งน่าจะคนสร้างในภาค GX แหละ นี่ก็เหมือนกันครับ มันก็จะดูใหม่ๆหน่อย ก็จะมีของใหม่ของเก่าผสมกันนะครับ หลายตัวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นริโบไม่มีปีกนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ภาคไหน อ๋อ นี่ไงคูริบอลน่าจะอยู่ในภาคยูเซนะ ภาคแสงต้องขยับทางซ้ายนะ เพราะว่าแฟตมันอยู่ใกล้แฟตพอดีเลย นี่จะประมาณนี้ ต่อไปก็ริโบมีปีกนะครับ อันนี้การนี้ผมน่าจะมีอยู่ใบเดียวมั้ง เท่าที่หาเจอมีอยู่แค่ใบนี้ใบเดียว ต่อไปก็นี่การ์ดผนึกนะครับ monster ที่โดนการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถโจมตีได้นะอ๋อ นี่มีริโบมาขั้นอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้นี่อยู่ในภาคไหนเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นฮานาคุริโบอีกประเภทหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในภาคไหนเหมือนกันนะ ขอไปข้อมูลที่ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน นี่ก็เป็นปิดชีพการ์ดบนมือนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือทุกใบ และจั่วตามที่ทิ้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นเดมอนนะครับ เป็นอยู่ใน deck ของยูกินะ เดมอน มีบอกแหละ Trading Card Game เอาผมมาเทียบ2ใบเลยนะ 2ใบนี้ น่าจะเป็นการ์ดกับดักกับเวทมนต์นะ นี่ก็จะดูเก่าๆหน่อยนะครับ ขอไปแบบไวๆนะ เพราะว่ามันมีหลายใบเหมือนกัน อันนี้เป็นเวล4นะ แล้วก็อัศวินอิสระกิฟฟอร์ด ไม่แน่ใจอยู่ใน deck ไหนไหมขออภัยกับแสงสว่างของแฟลชด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นกิฟฟอร์ดอีกตัวหนึ่ง มี2ใบนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ Buster Blader นะ แล้วก็การ์ด น่าจะเป็นการ์ดเวทมนต์ปกติ นี่ก็เป็นจอมเวทกาลเวลานะ อยู่ใน deck ของโจโนจินะ นี่ JerryBeansMan กับเบบี้ดากอนครับ อยู่ใน deck โจโนจิเหมือนกัน ก็จะเท่ๆหน่อย ชอบตัวนี้สุดเลยผมเท่ดี อันนี้ก็จะอยู่ใน deck ของยูกิเหมือนกันครับ Magician Black of Chaos ต้องใช้เวทมนต์พิธีนะ การขวามือก็จะวิงวิงหน่อย การนี้ก็ปกติครับ วิงวิงก็เท่ไปอีกแบบนะ อันนี้ก็จะเป็น Black Magician Girl กับ Black Magician ตัวซ้ายเนี่ยจะอยู่ใน deck ของอะไรมั้ง deck ที่ตรงข้ามกับยูกิอ่ะ เป็น deck ของตัวโกงที่เอามาใช้อ่ะ ก็มีตัวหนึ่งที่เหมือนกันนี่ ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะฮะ นี่ก็ Black Magician of Black นะ น่าจะ Black Magician อีกตัวนึงนะ แล้วความสามารถก็ตามนี้นะ พลังก็เยอะอยู่ 3,200อันนี้ก็จะเป็นตำราเวทมนต์นะ ถ้าในคลิปก่อนผมก็จะมีตำราผู้พิชิตอันกลางเนี่ย อันกลางที่ให้ดูไป มีทั้งตำราดิน ตำราวิชิต และตำราสายลม น่าจะมีครบทุกธาตุนะครับ ความสามารถก็ตามนี้แหละ ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันดูเก่าๆก็เลยเอามาอยู่ในคลิปนี้ด้วย เป็นภาษาไทยเก่าๆนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะ ถ้าการเป็นยังไงมันสนาม monster ก็จะมีพลังโจมตีพลังมังกรเพิ่มเป็น2เท่านะ โกงอยู่นะครับการเนี้ย ไม่รู้ว่าโดนแบนไปหรือเปล่า นี่ก็พญาเหี่ยว พญาเหี่ยว เหี่ยวอะไรวะ <laughs> เหี่ยวเฉาเหรอ นี่ครับพลัง 4,000 นี่ก็จะเป็นการ์ดสวมใส่นะครับ ช็อตไฟอิง monster ที่สวมใส่กับนี้จะไม่รับความเสียหาย โจมตี monster สู้2ครั้ง จะได้เธอละครั้งนะครับ เจ๋งอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดกองโจรนะครับ เป็น deck กองโจรแหละ ก็จะมีหมดหลายตัวอยู่นะ มี 4-5 ตัว การ์ดที่แยกออกมาคือการ์ดนี้นะ เป็นเอฟเฟกต์นะ มีเอฟเฟกต์ก็คือตัวนี้ ตัวเล็กๆตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย อันนี้ไม่มี <laughs> จะเป็นกองโจรนะ กลุ่มกองโจร ไปกันต่อ รีวิวทีละ2ใบนะฮะ นี่ มันก็จะดูเก่าๆนะ หรือเปล่า ตามนี้นะครับ ไปต่อเลย นี่ อันนี้ก็จะวิ่งวิ่งหน่อย ระเบิดตัวเองว่ะ LP เราน้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม 7,000 ขึ้นไป ทั้ง2ฝ่าย เจอศูนย์ ระเบิดตัวเอง นี่ก็ทำลาย monster ที่ทำกันอยู่ วิ่งวิ่งแล้ว ถ้าไปเร็วก็ขอไปเลยนะครับ จะเป็นฮีโร่นะ มันก็จะดูเก่าๆหน่อย เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยตรงกันนะ มันไม่ค่อยเหมือนกัน อันนี้จะลงไปข้างล่างหน่อย ไอ้พวก ATK Defense นี่อยู่ตรงกลางๆ ไอ้ขวาๆ อันนี้ก็การ์ดเก่าเลยแหละ มันสีมันเก่าๆนะ นี่เป็นเพราะผลิตหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ 3ตัวนะครับ 3 ดูเกลือๆนะครับ ใน deck E Hero นะ นี่ก็จะเป็นนักรบแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มพลัง ATK นะฮะอันนี้ ของ Happy Lady นี่บางอันผมก็ไม่เคยเห็นในอนิเมะเหมือนกันนะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ดูอาจจะหลงลืม แค่รีวิวแล้วก็ไปนะครับ ไม่งั้นยาวแน่นอนนะตัดสนุกเลยทีนี้ คอมก็ไม่ใช่คอมสิโน้ตบุ๊กที่ตัดก็ไม่ได้แรงมากนะก็เลยต้องลดระยะเวลาในการถ่าย จะได้ไม่ค้างนะตัดไปคอมค้างไปเหมือนกันนะบางที monster บางตัวก็เท่นะ ภาคก่อน นี่เป็นของธาตุน้ำนะของธาตุทะเลเพิ่มพลังโจมตีมั้งก็ถือว่าดี เป็นการ์ดเก่าเลยแหละไว้นี่โอเค นี่ deck Volcanic นะครับอยู่ในภาค GX ก็จะเท่ๆหน่อย เป็น deck เลือด RP นี่เป็นการ์ดเนี่ยนะการ์ดที่อยู่ได้ทั้ง turn นะการ์ดต่อเนื่องการ์ดต่อเนื่อง อันนี้ก็จะเป็นเวทมนต์บูชายัญเป็นการเชิญแบบพิเศษแหละ นึกถึงความหลังเมื่อก่อนก็ เอาไปเล่นโรงเรียนกันนะการ์ดยูกิแล้วก็จะโดนครูยึดบ่อยๆเพราะว่ามันดูเหมือนการพนันนะความจริงไม่ใช่นะครับนี่ deck นี่นะจูราสสิก deck ไดโนเสาร์นี่ deck ธาตุน้ำ เมื่อก่อนก็ duel แหละส่วนมากก็ duel แล้วก็การ์ดเหมือนนะการ์ดที่ได้มาเยอะก็นั่นแหละได้มาจากการ์ดเหมือนนะเล่นการ์ดเหมือนนะธาตุเหมือนกันก็กินกันประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น deck ธาตุไฟมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ใน deck เดียวกันหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าโหดเลยแหละครับ โอ้ยอันนี้โคตรเกลียดเลยถ้าเรามี monster ของเราถ้าฝั่งตรงข้ามมี monster 2ตัวไปแล้วก็คืนให้เขาไปอย่างงี้ สังเวยฝั่งนู้น2ตัวแล้วอันนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น มันต้องอยู่บนพื้นที่ฝั่งนู้นก็จะลด 1,000 ทุกรอบมั้งต้องเสีย 1,000 ถือว่านั่นเราก็ต้องเสี่ยงโดนโจมตีเองด้วยแหละเพราะการ์ดวันนี้ก็ 2,900 แล้ว นี่เวทมนต์ภัยพิบัติโลกนะผมชอบดีนะมันดูสวยดีมีหลายนี่แหละ แจ่มเลยไปต่อไปต่อ นี่ก็เท่เหมือนกันนะเป็นรูปการ์ตูนออกแนวการ์ตูนนะการ์ตูนสามมิติอะไรประมาณนั้นนะ เด็กไดโนเสาร์นะฮะ เท่ๆหน่อย ไปกันต่อไปกันต่อครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วครับทางกอง บัญญัติโบราณ นี่ก็จะเป็นปีก Happy Lady นะครับ deck Happy Lady น่าจะใช่นะ การ์ดเก่าการ์ดเก่า นี่ก็จะเป็นของเด็กมังกรนะ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน ก็เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับ นี่การ์ดก็จะแบบสีมันก็ดูแปลกๆหน่อยนะ อ่อนๆ ไม่รู้เป็นที่เขาพิมพ์หรือเปล่า ก็เท่ดี นี่ครับ การ์ดฟิวชั่น อยู่ใน deck อยู่ในนี่ของ e-hero นี่ก็จะเป็นการ์ดกับดักนะครับ นี่อยู่ใน deck ยูกิจุไดมั้ง ทำให้ฝ่ายโจมตีไร้ผล เจ๋งอยู่นะ การ์ดไหนซ้ำก็ขอไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันดูเก่าๆเลยเอามาใส่ด้วยกัน จะประมาณนี้ครับ นี่ บริษัทศักดิ์สิทธิ์มิลฟอชโคตรเจ๋ง ถ้าสว่างไปก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ราชามังกร ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่า ATK มัน 5,000 พลังโจมตีโคตรสูง ใกล้หมดแล้วครับ <laughs> แต่ขอสัตว์ต้องห้าม นี่ก็จะมีซ้ำอยู่นะครับการ์ด ก็จะมีอีกใบหนึ่งที่ไม่รู้เป็นเผ่าเดียวกันป่ะ แต่มันวาดคล้ายๆกัน ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเผ่าเดียวกันป่ะ นี่ก็จะเหมือนกันครับ ถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะถ่ายก็เสียงรบกวนเยอะนะครับ พอไม่ถ่ายเงียบกริบ พอเริ่มถ่ายแล้วนั่นแหละ <laughs> มีอุปสรรคตลอด อันนี้อยู่ในเด็กของโจโนจินะครับ Little Man ไม่แน่ใจว่า Little Man Guard หรือเปล่านะ เดี๋ยวพูดไปแล้วก็ไม่รู้นะ ลืมเหมือนกันนะ อันนี้ใช้กับฮานาคุริโบครับ เพิ่มจำนวน นี่คราวนี้เป็นเวสนามของไดโนเสาร์นะ Happy Lady แล้ว มาเรื่อยๆครับ Happy Lady เยอะจัด นี่คัมภีร์ก็สวยนะ คัมภีร์เพลิง เขาเรียกว่าอะไร อาร์ตเวิร์กเก่าๆก็สวยอยู่ ดูเบลนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นแฟนของจูไดใน อดีตมั้ง ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ ขอโทษด้วยครับ <laughs> เพราะตอนมันเยอะจริงไล่ดูก็นานอยู่ครับ ยูกิภาคใหม่ๆสนุกหรือเปล่า ถ้าคนดูติดตามกันอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ จะได้ไปหาดูด้วย การ์ดเก่าอยู่แล้วเนี่ย นี่คนดีฮีโร่นะ อันนี้ก็จะเป็นการผนึกเหมือนกันนะหกแฉก เหมือนตอนต้นคลิป ไปตอนเลย โมคานิกก็เหมือนกันนะครับการชูชูก็เหมือนกัน มันดูเก่าเลยมาใส่นะครับ นี่อันนี้ยิ่งเก่าเลยทวิน แล้วการ์ด เชโคนครับนี่ก็เป็นอัญเชิญสองดอก ที่ใน EP ก่อน มีอยู่นะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษอันนั้นนี่เป็นภาษาไทย ดูดีหน่อย สองอันสุดท้ายแล้วครับ นี่ มาคู่กันแหละน่าจะอยู่ในเด็กเดียวกันนะ แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ในเด็กไหนนะครับ เอาละครับก็มีประมาณนี้ครับ EP นี้ก็จะเป็นการ์ดภาษาไทยที่ดูเก่าๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะใครอยากสอบถามอะไรก็ผมก็จะพยายามตอบนะครับ ก็ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับบ๊ายบาย